ความเพียร5้นายสวัสดิศิลารหัสหนึครับวับนนี้วันที่23พฤศจิกายนพุทธศักราช2 5งห้าหกเจที่ข้าพเจ้านายสวัสดิศิลา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสรูตรพระปริศและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบบูชาอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระ พยนชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเธอบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสทัทธมังนุนิราชาสัสุนันตุสะขะัขโมขทังสัเคกาเมจะรูเปคิริสิาระตะเอจันตริเขวิมาเนทีเปรเัเถ จักาเมตตรุวนะ,ะนักะเมเคหะวัตถุมหิเคเตอุม,มาจายันตุเทวาชระะัะลิิเมียัคขะคันทับพะนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมัสสวนกาโลอะยมภะทันตาธรรมัสสวนกาโลอะยมมะทันตาธรรมัสสวนกาโลอะยมมะภะทันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต sama samputasa namu tasapa bhagavato arahato sama samputasa buddhang saranang kaccha mi tamang. saranang kaccha mi sangkang. saranang kaccha mi tutiyampi buddhang saranang kaccha mi tutiyampi saranang kaccha mi tutiyampi Sarana kaca mita diam putang saranang kaca mita diam pi tamang saranang kaca mita diam bi, sangkang sarana kaca mi รสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเฉนะโสธิเมหุตุสัพพธานัตถิเมสรณังอัญยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเฉนะโสธิเมหุตุสัพพธานัตถิเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวรัง एतेन स च वचेन सोतिमे होतो सफथा